สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมต่อเนื่องเลยนะครับนะสำหรับรถวิ่งงานรถวิ่งส่งพัสดุนะครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับก็เป็น ISUZU DMAX นะครับผม สามจุดศูนย์ ตัว S ตัวกระจกไฟฟ้าแต่งให้แล้วครับสเปคนี้ถ้าให้ผมบอกว่าบรรทุกกี่ตันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สาม ตันนะครับไม่เกินนี้นะเพราะว่ามันเป็นเพลาเดิมนะครับนะถ้าเกิน สาม ตันขึ้นไปคุณลูกค้าผมแนะนำให้เป็นเพลาลอย ซึ่งทางร้านผมก็มีนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆผมรีวิวให้ชมนะครับสำหรับรถบรรทุก สี่ถึงห้า ตันนะครับสำหรับคันนี้ สาม ตันครับสบายๆเป็น ISUZU DMAX เครื่อง สามพัน ด้วยนะครับก็มาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับด้านหน้านะครับลงล้อแม็กใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนล้อแม็กนี่ครับผมแม็กขอบ สิบแปด ที อี สามสิบเจ็ด นะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ครับยางใหม่ สี่ เส้นเลยส่วนล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่าครับผมนะถ้าบรรทุก สาม ตันก็ต้องเป็นกระทะผ่านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆกันนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์สามสปาร์ค สามจุดศูนย์ นะครับไฟเลี้ยวอยู่แก้มข้างนะครับสีสวยสีขาวเดิมโรงงานส่วนใหญ่รถถ้าวิ่งงานนะครับบริษัทต่างๆก็จะรับพวกสีขาวครับจะเยอะเพราะว่ามันเข้าได้กับทุกบริษัทเลยว่าได้ครับบางบริษัทสีเทาสีเทาดำพวกนี้เขาจะไม่ค่อยรับด้วยนะครับนะถ้าออกสีขาวไปยังไงก็คุ้มและออก สามพัน ไปแบบนี้ต่อยอดได้ยาวๆครับวันหนึ่งเบื่อเพลาเดิมนะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นเพลาลอยก็ได้นะครับด้านหน้าสวยๆครับกระจังหน้าเดิมโรงงานโลโก้โครเมียมนะครับไฟหน้าสวยๆไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับที่เห็นด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวนะครับโคมไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับเป็นโคมไฟเลี้ยวนะล้อแม็กดูครับติ๊กเกอร์ยางเนี่ยครับที่ติดอยู่เพิ่งจะถลอกไปเพราะว่าขับในร้านนี่แหละครับคุณลูกค้าขอบ สิบแปด ที อี สามสิบเจ็ด นะครับมาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับตัว S นะ นี่ครับผมก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับเลนกระจกก็ไฟฟ้านะครับปรับได้สองด้านเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเครื่อง สามพัน ปี ยี่สิบ นะรถประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับผมนะไมล์ประมาณแสนต้นๆนะครับไม่เยอะแน่นอนสำหรับรถวิ่งงานนะเพราะรถพวกนี้ใช้งานทุกวันจริงๆนะครับพี่ๆนะแทบจะไม่ได้ว่างจอดนะครับแต่สภาพไม่ต้องห่วงนะครับคัดให้แล้วสวยแน่นอนนะครับ แอร์แบ็กทุกอย่างมีครบนะครับเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานไม่มีฉีกขาดนะครับสภาพสวยนะพร้อมใช้งานเลยนะครับเกียร์ก็เป็นหก speed อยู่แล้วครับแน่นอนนี่ครับเครื่องเล่นก็เป็นสองดิ้นนะครับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เสียบได้เลยนะครับนะแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับภายในสีดำสวยสะอาดนะครับเรามาดูรอบตัวรถกันต่อนะครับในส่วนของล้อหลังนะครับเป็นยางมิชลินแน่นอนครับถ้าต้องการบรรทุกที่ดีต้องยางมิชลินเท่านั้นครับเป็นล้อกระทะผ่านะครับให้ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ขอบ สิบห้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางเบิกใหม่ล้อกระทะเบิกใหม่เซตนี้บอกผมบอกเลยนะสามตันสบายๆครับดูพวกเชสตรงเชสซีครับด้านล่างนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะ นี่ครับสวยๆเลย ก็เอาไปใช้งานเป็นรถมือสองที่ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ตู้ก็ใส่ให้แล้วนี่เป็นตู้สองเมตรสิบนะครับที่ใส่ให้ตอนนี้นะครับ ทางร้านเราก็มีให้เลือกนะครับ ตู้สองเมตรเมตรแปดสิบเสมอเก๋งหรือจะเปลี่ยนเป็นคอกก็เลือกได้นะครับไฟท้ายเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับไม่เอาตู้ก็มีส่วนลดให้ไม่เอาล้อแม็กก็มีส่วนลดให้นะครับ ลองเข้ามาคุยเข้ามาดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันเครื่อง สามพัน ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับนะ สามพัน ซีซีคันนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องใหญ่สะใจแน่นอนนะครับ เอ บี เอส มีมาให้แล้วเรียบร้อยตั้งแต่โรงงานนี่ครับกล่อง เอ บี เอส นะครับน็อตฝากระโปรงดูครับพี่ๆนะน็อตเดิมโรงงานซอกในทุกอย่างเดิมโรงงานแก้มข้างเดิมเดิมแห้งๆสีเดิมบางโรงงานนะครับคานหน้าสวยๆแล้วก็นี่ครับแผ่นเพจนะครับรีเวทเดิมโรงงานจุดแต้มสีอยู่ครบนะครับนี่แก้มซ้ายแก้มขวาสวยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับรับประกันเครื่องและเกียร์ให้อีก หมื่น กิโลหรือ หก เดือนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับเป็น warranty ทางทางร้านนะครับแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะครับเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะน้ำมันหมดแบตหมดเราก็ไปช่วยเหลือนะครับทั่วทุกจังหวัดด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเลยครับคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็แน่นอนครับรถปี ยี่สิบ แบบนี้ warranty ศูนย์ก็ยังมีเหลือให้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับรถสร้างอาชีพรถทำมาหากินรถวิ่งส่งพัสดุนะครับคันนี้เป็น ISUZU DMAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคานะครับผม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับขับฟรีนะครับผม สี่สิบห้า วันนะครับขับยาวๆไปแล้วค่อยผ่อนนะครับคุณลูกค้าใครสนใจยังไงมาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้ที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT USED CAR นะครับ add ไลน์ด้านล่างได้เลยโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ